الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin sidang Jumat yang berbahagia, Alhamdulillah, pada hari dan tempat yang mulia ini bertepatan dengan tanggal 14 bulan Muharram tahun 1436 Hijriah. Mari kita bersama-sama niat dan berusaha untuk meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar iman dan takwa, iaitu berusaha untuk mengerjakan segala perintahnya dan berusaha pula untuk meninggalkan segala larangannya. Sebab dengan iman dan takwa yang sebenarnya lah yang dapat menyelamatkan kehidupan kita baik di dunia ini maupun di akhirat nanti. Hadirin berbahagia, izinkanlah khatib untuk menyampaikan khutbahnya dalam bahasa Thai supaya jemaah semua yang datang sebelah atas dapat memahami khutbah hari ini secara saksama. Jemaah วันศุกร์ที่มีเกียรติ ในโอกาสนี้คอเตบจะขอพูดถึงในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับซะกาต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเกี่ยวกับซะกาตเงินเดือน ว่าเราจะต้องจ่ายซะกาตเงินเดือนที่เราได้รับมาของแต่ละเดือนนั้นจะต้องจ่ายซะกาตด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่งประเด็นนี้อาจจะเป็นประเด็นใหม่สำหรับมุสลิมที่อยู่ในประเทศไทยที่บ้านเรานะครับ เพราะว่าพูดถึงเรื่องซะกาตเงินเดือนแล้ว ไม่มีตัวบทในตำราวิชาฟิกห์ในยุคต้นๆที่เราได้เรียนมานะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เงินเดือนนั้น ในทางภาษาอาหรับเขาจะใช้คำว่าอัลมาลุลมุสตาฟาด ซึ่งเป็นรายได้ที่มาใหม่จากการที่เราทำงานหรือประกอบอาชีพที่สุจริต อาจจะเป็นในรูปของค่าตอบแทนค่าจ้างหรือเงินเดือนก็ตามนะครับ ซึ่งเรียกว่าอัลมาลุลมุสตาฟาด ว่า เงินเหล่านี้ที่เราได้มาของแต่ละเดือนนั้น เราจะต้องจ่ายซะกาตด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ ผู้ศรัทธาที่มีเกียรติครับ ก่อนอื่นเราจะต้อง ยอมรับกันเสียก่อนว่ารายได้ ของคนส่วนใหญ่ ในยุคปัจจุบันนี้มาจากการทำงานหรือการประกอบอาชีพนะครับ เช่น อาชีพการเป็นแพทย์ พยาบาล เป็นครู อาจารย์ วิศวกร เภสัชกร นักบัญชี นักกฎหมาย ทนายความ หรือเป็นข้าราชการของรัฐ หรือพนักงานบริษัทต่างๆ ล้วนแต่เขาจะได้รับค่าตอบแทนในรูปของ ค่าจ้างที่เรียกว่าเงินเดือนนะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบดู รายได้ของบุคคลเหล่านี้ เทียบกับ ทรัพย์สิน ที่ได้ระบุไว้ในวิชาฟิกห์ว่าด้วยทรัพย์สินที่ต้องจ่ายซะกาตซึ่งเราทุกคนทราบดีว่ามีอยู่5ประเภทด้วยกัน อันนุกูด คือทองคำและเงิน อัตติจาเราะห์ทรัพย์สินที่ได้มาจากการทำธุรกิจค้าขาย อัลอันอาม จากการที่เรา ปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ต่างๆ อัซซิรออะห์การทำเกษตรและริกัสซึ่งเป็นขุมทรัพย์ที่ได้มาจากดิน แต่ไม่ได้ระบุถึงเกี่ยวกับอัลมาลุลมุสตาฟาดซึ่งเป็นรายได้ที่มาใหม่และเป็นรายได้ที่คนส่วนใหญ่ได้รับในยุคปัจจุบันนี้ ประมาณ 80% ก็คือที่ ทักษิณบอกว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเราเปรียบเทียบ ทรัพย์สินประเภทหนึ่งรายได้ประเภทหนึ่ง ที่ได้ระบุไว้ในวิชาฟิกห์นั่นคืออัซซิรออะห์เกี่ยวกับการทำเกษตร ชาวนาที่เป็นมุสลิม เมื่อเขาทำนา1แปลง2แปลงหรือ3แปลงก็ตาม เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ข้าวเปลือกนะครับ เขาจะนึกทันทีว่า ฉันจะต้องจ่ายซะกาตข้าวเปลือกนี้ในปีนี้ เขาจะคิดยังไงครับ อิหม่ามชาฟีบอกว่าต้องมีน้ำหนักข้าวเปลือกประมาณ1ตันหรือ 1,000 กิโล แต่ถ้าตำราฟิกเล่มใหม่เขาบอกว่าเมื่อผลผลิตเก็บเกี่ยวข้าวเปลือกเนี้ย มีน้ำหนักเท่ากับ5เอาซอก 5เอาซอกนี้เปรียบเสมือนถ้าเทียบกับกิโลกรัมก็คือ653กิโลกรัม ถามว่า 500-653 กิโลกรัมเนี่ย ถ้าคิดเป็นตัวเลขเป็นเงินแล้ว ราคาเท่าไหร่ สมมุติว่าราคาข้าวเปลือกปัจจุบัน 15-20 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเขาเอาข้าวเปลือกไปขายที่ท้องตลาด ก็จะได้เม็ดเงินมาก็ประมาณหมื่นกว่าบาท ประมาณ 13,000 กว่าบาท แต่เขาจะต้องหักซะกาตข้าวเปลือกที่เขาเก็บเกี่ยวมานั้นในอัตรา 5-10% โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ค่าปุ๋ย ค่ารถไถ ค่าแรง ค่าต่างๆ ค่าเดินทางไปทำนา แต่เขาจะจ่ายทั้งหมด ก่อนหักค่าใช้จ่าย ถามว่า อย่างนี้ยุติธรรมไหม อย่างนี้ถูกต้องไหม นี่เป็นคำถาม ดังนั้น นักวิชาการร่วมสมัยที่เรียกว่า มุอาซิริน ซึ่งมีดร.ยูซุฟ กอรดาวี คณบดีของมหาลัยอัซฮาร์ฮุเซน และอุลามะอีกหลายๆท่าน ดร.วะฮบะห์ ซุไฮลี และอุลามะที่อินโดนีเซียที่มาเลเซียเนี่ย และโลกอาหรับทั้งหลาย ต่างก็ได้จัดมีการประชุมเสวนาในเรื่องนี้โดยเฉพาะ เมื่อไหร่ครับ เมื่อวันที่ 29 เดือนรอญับ ปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1404 ปัจจุบันนี้ปี 1436 ผ่านมาแล้ว 32 ปี หรือตรงกับวันที่ 30 เมษายน ปีคศ 1984 หรือเทียบคศคือคศ 2527 ก็คือ 30 ปีที่ผ่านมาแล้ว จากการประชุมว่าด้วยการซะกาตเงินเดือน โดยเฉพาะว่า เงินเดือนต้องจ่ายซะกาตหรือไม่ จากการพิจารณาของอุลามะร่วมสมัยในการประชุมเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ต่างก็ยกหะดีษหลักฐานที่เป็นนัสจากอัลกุรอานและหะดีษและบันทึก บรรดาซอฮาบะห์ต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคของ ซอฮาบะห์ยุคประมาณ 40 หรือ 60 ฮิจเราะห์ศักราช ก็มี การบันทึกให้เห็นว่าซะกาตเงินเดือนนั้น แท้จริงได้มีการปฏิบัติมา นานแล้วนะครับ จากการประชุมอันนั้นอุลามะทั้งหมดลงมติเป็นเอกฉันท์ อิจมะอุลามะกลายเป็นอิจติฮาดและกิยาส ว่า เงินเดือน อัลมาลมุสตาฟาตจะต้องจ่ายซะกาต เมื่อมีจำนวนครบนิศอบ แต่อุลามะมีความขัดแย้งกันในเรื่องที่จะ เอาซะกาตประเภทไหนที่มีอยู่แล้วในอดีต 5 ประเภทนั้นมากิยาสมาเทียบเคียงเพื่อให้มีความเหมาะสมและเป็นธรรมมากที่สุด จากการประชุมเมื่อ 30 ปีที่แล้ว มีอะไรเกิดขึ้นบ้านเรา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อุลามะบางคนก็ยังไม่รู้ว่าเขามีการฟัตวาแล้วว่าเงินเดือนต้องจ่ายซะกาต แต่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเช่นอินโดนีเซีย ซึ่งเราไปดูงานเมื่อ เดือนเมษาที่ผ่านมา องค์กรหนึ่งชื่อว่าองค์กรมุฮัมมัดียะห์ หลังจาก 3 ปีที่อุลามะโลกได้ลงมติ 3 ปีถัดมาคือปี 1987 เขาได้ลงมติ เป็นนโยบายขององค์กร ศาสนาแห่งหนึ่งที่มีสมาชิกมากถึง 35 ล้านคน มีมติว่าใครก็ตามที่จะมาทำงานในองค์กรของฉัน ในหน่วยงานของฉันจะต้องลง กรอกแบบฟอร์มยินดีหักณที่จ่าย 2.5% ตั้งแต่คนที่เป็นยาม คนที่เฝ้ารถ คนเข็นรถ พนักงานทั้งหมดรวมถึงผู้จัดการผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็ต้องหัก 2.5% ณที่จ่ายไม่มีข้อยกเว้น เขาปฏิบัติมา 21 ปีที่แล้ว มุฮัมมัดียะห์มีโรงพยาบาลที่ใหญ่โต 6 แห่งด้วยกัน มีโรงเรียนมหาวิทยาลัยไม่น้อยกว่า 5,000 แห่งด้วยกัน เพราะฉะนั้นคิดดูสิว่าเขาจะได้เงินซะกาตเดือนละเท่าไหร่ เฉพาะโรงพยาบาลที่เราไปดูอย่างเดียวเนี่ย เขาเก็บได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 1 ล้านบาทหรือ 340 ล้าน 13 ล้านรูเปีย ในจำนวนนั้นมีทั้งซะกาตและอินฟักซอดะกอฮ์ ใครก็ตามที่ได้เงินเดือนน้อยๆ เขาจะแจ้งบอกว่านี่เป็นซอดะกอฮ์เป็นอินฟัก ใครที่มีเงินเดือนสูงๆ เขาจะบอกว่านี่คือซะกาต และเท่าไหร่ล่ะพิกัดหรือนิศอบที่ถือว่า เป็นนิศอบของซะกาต นะครับ ผู้ศรัทธาที่มีเกียรติครับ นักวิชาการร่วมสมัยเนี่ยพยายามที่จะขับเคลื่อน ให้ระบบเศรษฐกิจในอิสลามนั้นเดินได้ ให้สังคมมุสลิมนั้นสามารถที่จะขับเคลื่อนสังคมมุสลิมเพื่อช่วยเหลือปัญหาความยากลำบากในสังคมมุสลิมได้ โดยเฉพาะฟะกีรมิสกิน ซึ่งมีอยู่ทุกประเทศนะครับ พี่น้องครับ หลักฐาน ที่อุลามะร่วมสมัยยกขึ้นมาเพื่อเป็นหลักฐานอ้างอิงว่าเงินเดือนนั้นต้องจ่ายซะกาต หลักฐานจากอัลกุรอานุลกะรีม สุเราะห์แรกคือสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ องค์การที่ 267 อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู อันฟิกูมินฏอยยิบาติมากัซับตุม วะมิมมาอัครจนาละกุมมินัลอัรฎ์ ความว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงบริจาคส่วนหนึ่งจากบรรดาส่วนที่ดีๆของสิ่งที่ พวกเจ้าได้แสวงหา และจากสิ่งที่เราได้ออกมาจากดิน สำหรับพวกเจ้า ในอายัดนี้ มีคำว่ามากะซับตุม ชัยคุตุบได้อธิบายในตัฟซีรของท่านว่า มากะซับตุมหมายถึงอะไร รายได้ทั้งหมด ที่ได้มาจากการทำงานหรือการประกอบอาชีพที่สุจริต รวมถึงสิ่งต่างๆที่ออกมาจากดิน มีการขุดเจาะน้ำมัน ก๊าซ และก็แร่ธาตุต่างๆที่มีค่าทั้งหมดนั้นเมื่อครบนิศอบแล้วต้องจ่ายซะกาต หลักฐานที่สองที่หยิบยกขึ้นมาก็คือสุเราะห์อัตเตาบะห์องค์การที่103อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า คุซมินอัมวาลิฮิมซอดะกอตันตุฏอฮิรุฮุม วะตุซักกีฮิมบิฮา มุฮัมมัดโอ้มุฮัมมัดจงเอาส่วนหนึ่งจากทรัพย์สมบัติของพวกเขา เป็นทานซอดะกอฮ์ ในที่นี้แปลว่าซะกาตเพื่อทำให้พวกเขานั้นบริสุทธิ์ และล้างมลทินแก่พวกเจ้าด้วยสิ่งที่เป็นทานนั้น หนึ่งในหลายๆประการ ที่เป็นฮิกมะห์ของการจ่ายซะกาตก็คือเพื่อให้ทรัพย์สินของเราที่มีอยู่นั้นสะอาด และก็จิตใจของเราก็สะอาดไปด้วยจากความตระหนี่นะครับซึ่ง เป็นในรูปแบบของอิบาดะห์มาลียะห์อิจติมาอียะห์แต่ใจความจริงคือเพื่อจะอัลลอฮ์ต้องการให้ชำระเรา และจิตใจของเราและทรัพย์สินของเราสะอาดนั่นเองเพราะเราทุกคนต้องไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในภาวะที่สะอาดนะครับหลักฐานที่3ที่หยิบยกมาคือในสุเราะห์อัซซาริยะต องค์การที่19อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า วะฟีอัมวาลิฮิมฮักกุนลิสซาอิลิวัลมะฮรูม ในทรัพย์สมบัติของพวกเจ้านั้น จัดไว้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นซะกาตให้กับผู้ที่เอ่ยขอและผู้ที่ไม่เอ่ยขอ ในนี้หมายความว่าอัลฮักกุนที่แปลว่าซะกาต หมายความว่าถ้าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งถ้าถึงนิศอบแล้วเงินทั้งหมดนั้นไม่ใช่ของเรา มีส่วนของคนฟะกีฮ์มิสกินหรือว่าอัสนัฟทั้ง8อยู่ในนั้นด้วยในปริมาณ 2.5% ในหนังสือของดร.บรรจงเบญกสันเขาเขียนว่า ถ้าเราไม่รู้ถ้าเราเผลอๆเราเป็นคนที่ต้องจ่ายซะกาตมีเงินมีทองต้องจ่ายซะกาตแต่เราไม่จ่ายซะกาตเรานั้นเป็นการขโมยทรัพย์สินของคนจน ขโมยได้ไงเพราะในของเรานั้นมีของคนอื่นอยู่แต่เราไม่ให้แสดงว่าเราเป็นคนที่ขโมยทรัพย์สินของคนจนในทรัพย์สินของเราเองนะอูซุบิลลาฮิมินัซซึ่งเป็นความผิดที่รุนแรงมากทีเดียว ท่านได้กล่าวอย่างนั้นนะครับว่า ซะกาตนั้นเป็นหลักประกันของสังคม ถ้าส่วนที่เรามีอยู่นั้นเป็นแสนเป็นล้านนั้นเราไม่ให้ซะกาตเรากินเราขโมยทรัพย์สินของคนจนที่เราครอบครองอยู่ซึ่งเป็นความผิดอย่างมหันต์ หลักฐานที่4คือหะดีษ เราทุกคนได้ยินคำว่านบีนั้นเคยสั่งเสียมุอาซบินญะบา ให้เป็นทูตให้เป็นกอดีที่เมืองหนึ่งที่เรียกว่าเมืองเยเมน ในการเดินทางครั้งนั้นนบีได้สั่งเสียมุอาซบินญะบาว่า เนื่องจากว่าชาวเยเมนนั้นส่วนใหญ่เป็นชาวอะห์ลุลกิตาบ มียะฮูดีและนอซอรอ ท่านนบีบอกว่าเชิญชวน จงเชิญชวนดะวะห์พวกเขานั้นให้รับอิสลามด้วยการกล่าวชะฮาดะตัย ปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้านอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ หลังจากที่พวกเขาปฏิญาณตนแล้วมุอาซบอกว่าจงสอนบอกว่าอัลลอฮ์ได้บัญญัติพวกเจ้านั้นให้ละหมาด5เวลา เมื่อพวกเขาละหมาด5เวลาแล้ว อย่างสมบูรณ์แล้ว ก็จงแจ้งให้เขาทราบว่า อัลลอฮ์ได้ทรงบัญญัติให้เก็บ ทรัพย์สิน ซึ่งคนที่เป็นซะกาตจากคนรวยในหมู่พวกเจ้าเพื่อแจกจ่ายกับคนจนในหมู่พวกเจ้า ซึ่งท่านนบีได้กล่าวว่า ตอนหนึ่งของหะดีษนะครับ ฟะอัคบารฮุมอินนัลลอฮะกัดฟะรฎอะลัยฮิมซะดะกะฮ์ จงแจ้งให้พวกเขาทราบว่าอัลลอฮ์นั้นทรงฟัรดูแก่พวกเจ้านั้นซึ่งซะกาตซะดะกะฮ์ ตุคซูมินอัฆนียาอิฮิมเจ้าจงเก็บจากคนรวยในหมู่พวกเจ้า ฟะตุรัดดูอะลาฟุกรออิฮิมเพื่อแจกจ่ายกับคนมิสกีนที่อยู่ใน ความรับผิดชอบในหมู่บ้านหรือสังคมของสุเจ้านะครับ ทีนี้คำถามว่าเอานียาอิฮิมนั้นใครคือคนที่รวยในทัศนะอิสลามนะครับ ญะมาอะห์วันศุกร์ที่มีเกียรติครับ ถ้าเราเป็นคนหนึ่ง ที่ยอมรับกับหลักการข้างต้นนะครับว่า ซะกาตเงินเดือนนั้นถึงแม้ว่าไม่มีตัวบทในตำราฟิก ยุคก่อนๆแต่เมื่อ30ปีที่แล้วอุลามะร่วมสมัยก็ได้มีการฟัตวามีการอิจติฮาดมีการเกียสเรียบร้อยแล้วว่าต้องจ่ายซะกาตถ้าครบนิศอบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ต้องการจ่ายซะกาตเนี่ยเราจะทำอย่างไร ก่อนอื่นนะครับถ้าเราอ่านกุรอาน เราจะพบอายัดที่เป็นอายัดพ่วง ระหว่างอัสศอลาห์และอัซซะกาต ในกุรอานมีทั้งหมด27องค์การ27อายัดด้วยกันที่อัลลอฮ์ได้กล่าวถึง การละหมาดควบคู่กับ การจ่ายซะกาต อย่างเช่นในสุเราะห์บะเกาะเราะห์องค์การที่43วะอากีมุสศอลาห์ วะอาตุซซะกาตวัรกะอูมะอัรรอกิอีน หรือในสุเราะห์บะเกาะเราะห์เช่นเดียวกันอายะห์ที่176วะอะกอมัสศอลาตะวะอาตัซซะกาตและอายะห์อื่นๆอีกถึง27ครั้ง ทางที่อัลลอฮ์ได้ทรงเรียบเรียง องค์การอิบาดะห์สองอิบาดะห์เข้าด้วยกันเนี่ย หมายความว่า ถ้าเรามีคุณสมบัติครบทั้งสองประการ เราละหมาดครบ5เวลา เรามีทรัพย์สินเงินทองครบนิศอบแต่เราไม่จ่ายแสดงว่าความผิดอันแรก การละหมาดของเราก็ไม่สมบูรณ์ทั้งที่นบีบอกว่าการละหมาดนั้นเป็นอิบาดะห์แรกที่ถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ แต่ถ้าเราเพิกเฉยละเลยและลืมเรื่องซะกาตเนี่ย เราก็จะไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกันถึงว่าละหมาดเราจะดีขนาดไหนเพราะเป็นอายะห์พ่วงเหมือนกับเราชะฮาดะไตชะฮาดะไตนี้ถ้าชะฮาดะอย่างเดียวอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่เราไม่เอามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮ์ ก็ไม่ซอฮ์ชะฮาดะของเรา การละหมาดกับซะกาตเป็นการพ่วงอย่างนี้แสดงว่ามีความสำคัญมาก ละหมาดเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ในรูปแบบของแนวดิ่งที่เรียกว่า vertical แต่ซะกาตนั้นเป็นความสัมพันธ์ระหว่างบ่าวกับบ่าวในระดับ horizontal แนวนอนเพราะฉะนั้นถ้าขาด ความสัมพันธ์แนวใดแนวหนึ่งแน่นอนที่สุด อิสลามของเราก็ไม่สมบูรณ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่มีเกียรติครับ จากการบันทึกของบรรดาซอฮาบะห์ ได้กล่าวว่า แท้จริงซะกาตเงินเดือนนั้นได้ถูกปฏิบัติเป็นครั้งแรกของสมัยของ มุอาวิยะห์บินอบีซุฟยาน มุอาวิยะห์นั้นเป็นทูตเป็นผู้ปกครองที่เมืองชามหรือซีเรียปัจจุบันเนี่ย จากเป็นผู้ว่าจนกระทั่งว่าสถาปนาตัวเองเป็นคอลิฟะห์ โดยเขาบอยคอตกับไม่ยอม ให้เกียรติไม่ยอมบัยอะห์ต่อไซดนะอาลีแต่เขาได้เป็นคอลิฟะห์ที่ชามเป็นเวลา20ปี แต่มุอาวิยะห์ก็เป็นคนแรกที่หักซะกาตเงินเดือนจากข้าราชการของเขา และต่อมาก็ในสมัยของอุมัรบินอับดุลอาซีซ ก็เช่นเดียวกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในฮิจเราะห์ที่41ถึง60แล้วก็ต่อด้วยอุมัรบินอับดุลอาซีซในฮิจเราะห์ที่71นะครับ ญะมาอะห์วันศุกร์ที่มีเกียรติครับทีนี้ถ้าเราเข้าใจถึง ความเป็นมาและก็หลักการที่อุลามะร่วมสมัยได้ลงมติเป็นเอกฉันท์แล้ว ถ้าเรา จะเป็นคนหนึ่งที่จ่ายซะกาตนั้นเราจะคิดคำนวณอย่างไร ประการแรกเราต้องรู้ถึงนิศอบ ประการที่สอง ต้องรู้ว่าเงินเดือนนั้น ต้องรอให้ครบรอบปีหรือไม่ที่เรียกว่าเฮาล อันที่สามหักค่าใช้จ่ายก่อนหักซะกาตด้วยหรือไม่อันที่สี่คือเรื่องอัตราซะกาตนะครับ ซึ่งผมได้ชี้แจงข้างต้นว่าอุลามะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของนิศอบ ว่า จะเทียบเคียงหรือว่าเกียสกับซะกาตไหนดี แต่ส่วนใหญ่อุลามะ เอาสองประเภทของซะกาตมารวมกันหนึ่งซะกาต อันนุกูดทองคำหรือแร่ และก็ซะกาตอัซซิรออะห์คือพืชผลทางเกษตร ถ้าเราเอานิศอบทองคำนั้นนิศอบพิกัดขั้นต่ำของทองคำที่จะถือว่าคนนั้นรวยและต้องจ่ายซะกาตนั้นเมื่อมีทองคำอยู่85 กรัมหรือว่า20 ดินาร์หรือ85 คำเทียบกับเงินบาทของเราคือ 5.65 บาท ถ้าเทียบราคาปัจจุบันทองราคา 19,500 บาทก็คือประมาณ 109,000 กว่าบาท เอารวมตัวเลขเป็นตรงๆก็คือประมาณ 110,000 บาท ใครก็ตามที่มีเงินสะสมไว้เก็บไว้ 110,000 บาทก็ถึงพิกัดนิศอบของซะกาต นั้นในรอบ1ปีส่วนเงินเดือนล่ะเงินเดือนนั้นอุลามะได้มีมติว่า เมื่อเกียสเงินเดือนนี้กับพืชผลการเกษตรเพราะฉะนั้นจะไม่มีคำว่าฮาว ไม่มีรอบปี เพราะว่าคนที่เก็บเกี่ยวพืชผลเนี่ย ในกุรอานก็พูดชัดเจน เยามะฮัสซอดีจงจ่ายในวันที่เจ้าเก็บเกี่ยวนั้นไม่ต้องรอว่าอินทผลัมปีนี้ต้องไปจ่ายปีหน้าให้ครบรอบ1ปีข้าวเปลือกปีนี้ต้องรอปีหน้าไม่ต้อง เมื่อไหร่เก็บเกี่ยวก็จ่ายทันทีเพราะฉะนั้นเงินเดือนก็ถือว่าเป็นเสมือนกับ พืชผลการเกษตรเพราะเราเริ่มเก็บเกี่ยวทุกๆ1เดือนเพราะฉะนั้นทุกเดือนที่เราได้รับนั้นถ้าครบนิศอบแล้วก็จ่ายซะกาตทันทีเช่นเดียวกัน ซึ่งอิบนุอับบาสเคยกล่าวว่ายุซักกีฮิเยามายุสตาฟีดูฮู จ่ายซะกาตนั้นณที่วันที่เขาได้รับเงินเดือนนะครับ ทีนี้ นิศอบถ้าเป็นทองคำ 110,000 บาทต่อปีต้องเอา12ไปหารนะครับ เป็นฤดูกาล ก็คือใครก็ตามที่มีเงินเดือนประมาณ 10,000 บาท ก็ถือว่านิศอบแล้ว ถ้าเกียสตาม นะครับนิศอบเงินทองคำ แต่ถ้าเราเกียสตามนิศอบของพืชผลการเกษตร653 กิโลเนี่ย ถ้าเทียบเป็นเงินแล้วประมาณ 10,000 กว่าบาทก็เช่นเดียวกันใครก็ตามที่รับเงินเดือน 10,000 กว่าบาท 13,000 14,000 เนี่ยก็ต้องเป็นนิศอบแล้วเป็นถึงนิศอบแล้วก็ต้องจ่ายเช่นเดียวกันนะครับ ประการที่3เกี่ยวกับหักค่าใช้จ่ายนั้นอุลามะมีความเห็น2ทัศนะด้วยกัน อุลามะบางกลุ่มอนุญาตให้หักค่าใช้จ่ายที่จำเป็นได้ที่เรียกว่าดอรูริยะต และหักฮัจญะส่วนน้อยนะครับแต่พฤติกรรมของคนปัจจุบันนี้ดอรูริยะตความจำเป็นจริงๆเล็กน้อยแต่ว่าฮัจญะเป็นส่วนใหญ่ ซื้อรถใหม่ 2-3 คันซื้อนู่นซื้อนี่ซึ่งเป็นฮัจญะเป็นความต้องการแต่ไม่ใช่ความจำเป็น แต่ความจำเป็นจริงๆก็คืออาหารการกิน ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคการศึกษาแต่อุลามะก็ยอมให้หักได้พอหักเสร็จแล้วถ้าเงินเดือนยังถึงนิศอบยังเหลืออีก 10,000 บาทเนี่ยก็ถือว่าต้องจ่ายซะกาตในส่วนที่ 10,000 บาทนั่นแหละ 2.5% คือ250 บาท แต่ถ้าเดือนที่ถ้าเราได้รับเงินเดือนน้อยหักค่าใช้จ่ายที่จำเป็นแล้วเหลือไม่ถึง 10,000 บาทเหลือ 5,000 บาท เดือนที่2เราก็หักอีกก็เหลือ 5,000 บาทมารวม2เดือนและครบนิศอบก็ต้องจ่ายเดือนที่2ทันที ถ้าไม่ครบเดือนที่2ให้จ่ายเดือนที่3ถ้าไม่ครบ 4-5 เดือนให้จ่ายรอบปีว่าโดยนิตินัยเรามีเงินเหลือเท่าไหร่ถึงแม้ว่าพฤตินัยเท่ากับ0 คนบางคนเงินเดือน 3-4 หมื่น โดยนิตินัยก็มีเงินเหลือ แต่พฤตินัยแล้วถามว่ามีเงินไหม ไม่มี แต่หลักการคือต้องจ่ายซะกาต เพราะที่เขาจ่ายไปนั้นคือฮัจญะ หรือว่าตัฮซินียะห์ มันไม่ใช่ดูรูนียะห์ที่ศาสนาอนุญาตนะครับ ประการที่ 4 คือเรื่องอัตรา อัตรานี้ถ้าเราเกียสกับพืชผลการเกษตรจะต้องจ่าย 5-10% ซึ่งสูงมาก สูงมาก เพราะฉะนั้นอุลามะก็เกียส ในอัตราของ ซะกาตทองและเงิน ซึ่งแค่ 2.5% นะครับ ผู้ศรัทธาที่มีเกียรติครับ เนื่องจากเวลาจำกัดนะครับ เป็นการปูพื้นฐานให้เราทราบว่าตอนนี้ ปัจจุบันนี้ใครก็ตามที่เป็นข้าราชการพนักงานบริษัทที่มีเงินเดือนมากกว่า 10,000 บาทนี้ต้องพิจารณาแล้วครับว่าเรานั้นเป็นคนหนึ่งที่ต้องจ่ายซะกาตนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นดุลพินิจของเรานะครับว่าต้องถามอีหม่านของเราว่าเรานั้นจะจ่ายหรือไม่ ถ้าอีหม่านของเรา 100% เหมือนอบูบักรต้องจ่าย 100% นะครับ อีหม่านถ้าตามอีหม่านของอุมัรอิบนุคอฏอบ จะจ่าย 50% ครับ ถ้าอีหม่านของอุสมานอิบนุอัฟฟาน 1/3 33% นะครับ แต่ถ้าอีหม่านของประชาชาติมุฮัมมัดนั้นต่อรองไม่ได้ครับ 2.5% ครับ ใครต่อรอง 2.5% เป็น 1% เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ใน ประชาชาติของมุฮัมมัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าซึ่งเป็นขั้นต่ำที่สุดแล้วนะ 2.5% นี่ขั้นต่ำที่สุดแล้ว จะไปต่อรอง 1% 2.5% เนี่ยไม่มีแล้วนะครับ วันนี้ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นข้อคิดกับเราทุกคนว่า เราอยู่ในช่วงบรรยากาศของ มันขึ้นปีใหม่อิสลามมุฮัรรัม ซึ่งเป็นเดือนที่ทุกคนจะมุฮาซะบะห์ ทบทวนตรวจสอบประเมินตนเองว่า อะไรที่เราทำไปแล้วในอดีตนั้นถูกต้องหรือไม่จะมาแก้ไขในปีถัดไปเพื่อให้ถูกต้องและสมบูรณ์ เพื่อเราจะได้เป็นคนหนึ่งที่ ครับ ได้รับ การอภัยโทษไปรับสวนสวรรค์จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีทิ้งท้ายว่า มานักซัดซอดะกะตันมินมาลิน จงเชื่อเถอะว่าการบริจาคหรือจ่ายซะกาตนั้นจะไม่ทำให้ทรัพย์สินของท่านนั้นลดลงแม้แต่อย่างใดนะครับ บางครั้งเราบอกว่าจ่ายซะกาตไป 20,000 เนี่ยจะลดไปหรือเปล่า นบีรับประกันว่ามานักซัดซอดะกะตันมินมาลินนะครับ อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีม ลีวะละกุมวะลิวาลิดัยยะวะลิวาลิดัยกุมวะลิญะมีอิลมุสลิมีนะวัลมุสลิมาต วัลมุมินีนะวัลมุมินาตฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีฮะดานาลิฮาซาวะมากุนนาลินะฮตะดียะลาลาอันฮะดานัลลอฮ์ أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.